นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตะตวาตานัมปีสังฆสาติกาทายาตารังสทาจิตาวานิวิหารันตุปรมานาพุตตาอารภากาทิสี สาธาวุฟังดุราสปุริสาตั้งหลายสาทานว่าสปัญญูพระพุทธเจ้าแห่งเราเมื่อไปเข้าสู่นิพพาน พาก็ยังทรมานอยู่สำราญในป่าจีตาวนาอารามแห่งนายอาณาถาปิณฑิกัสสะมหาสถี หากสร้างเป็นตานวันนั้นพาก็พารมซึ่งพามผู้หนึ่งหือเป็นเหตุแล้วตนแก้วจึงตีสนายังกาถาว่าดังนี้ ตัตวาตานัมปีสังคัสสาดังนี้แลกิราดังจังรู้มานี้ยังมีพามผู้หนึ่งก็อยู่ในเมืองสาวัตถีที่นั้น ก็เป็นนั้นรังมีเป็นดีมีเข้าของเงินคำมากนักแล ส่วนว่าพราหมณ์ผู้นั้นก็ปฏิบัติอุปถากไปโตเต้านิรันตาราเบาขาดสายสักวันตุ้งมือแล อันว่าพราหมณ์ผู้นั้นก็มีลูกชายผู้หนึ่งเป็นอันรักเปียงมากนักเป็นดังหน่วยตาและหูใจมันแก่พราหมณ์ผู้เป็นโปนั้นมากนักแลว่าอัน เรียกแต่นั้นไปไปนาเบามึนนานเต่าใดเพียดที่อันหนึ่งก็เกิดมีแก่ลูกชายพราหมณ์ผู้นั้นก็โหลดกะตำกาลาอันตายไปหันแล ส่วนว่าพราหมณ์ผู้เป็นโปนั้นก็มีความสุขทุกข์มากนักก็ร้องรำไห้ไปมา พราหมณ์ก็เอาเข้าของเงินคำมาเพียงเป็นอุปาการแล้วก็ฮือเปิ่นไปส่องสาการก็ฮือเปิ่นเผาสากผีตายนั่นเสียแล้วพราหมณ์ก็ฮือเปิ่นหามายังจางไม่มาเตียงเปียงยังศาลากุมป่าจ้าลูกบันหันแล ก็ปูเสือศาสตร์อาสนะแล้วก็อือเปิ่นกังกังยังพาพี่ดานไว้ปลายวันหูแล้วมันก็มาตกเตียงเขานำโภชนาอาหาร คือว่าหมากเมียงปุ่นปูยากวันแล่เครื่องเกี่ยวของกินตั้งมนพร้อมจู้อันแล้วพามก็มาตกเตียงห่างยังคาควันใจผู้หนึ่งก็ฮือไปส่องเขานำโภชนาอาหาร ก็ฮือไปไปเฝ้ารักษายังป่าเหี่ยวทุกวันหันแล พามก็หือจ่ายผู้นั้นไปปัดปูเขานำโภชนาอาหารหือไปส่องตีนั่นเป็นดังมือยังเป็นควันวันไหนสามขาบเบาหือขาดสายสักวัน ตราบต่อเต้าพอได้ปีหนึ่งหันเล ป่าจ้าตีนั่นมีตีไก่กุนดอนสายในกลางน้ำปุ่นก็มีแลควันผู้นั่นก็ปฏิบัติอุปถากไปต่อเต้าเป็นนิรันตรา เบาขาดสายสักวันยังมีในวันหนึ่งฝนก็ตกน้ำก็นองควันผู้นั้นจังเอาเข้าไปส่องพี่ตายนั่นว่าอันมันจักข้ามน้ำไปก็เบาได้ ก็โลดยืนอยู่ตีนั่นสีหันแลเมื่อนั้นยังมีเจ้าภิกขุตอนหนึ่งก็มาปิณฑบาตตันก็มารอดริมน้ำตีนั่นข้าใจผู้นั้นก็เอาข้าวน้ำโภชนาอาหาร มาตานใส่บาตรเจ้าภิกขุตอนนั้นแล้วก็หยาดน้ำอุทิศาส่วนบุญไปหาคนผู้อันตายไปนั่นแล ก็ด้วยเตจาพลาบุญอันนั้นก็ไปพากวัดเป็นของทิพย์แก่เพศตัวนั่นแล้วมันก็ได้กินข้าวน้ำโภชนาอาหาร หลายภาการต่างๆถึงเมื่อกลางคืนและจะไกลรุ่งเจียงมาแล้ววันลุนแต่นั้นลูกชายพามก็มาสำแดงอย่างนิมิตกำฝัน แก่พามผู้เป็นปวาดังนี้ดูราป่อเฮยบัดนี้ข้าก็ตายไปได้ปีหนึ่งแล้วดังรือป่อเมตั้งสอง ก็บ่ปันข้าได้กินข้าวน้ำโภชนาอาหารสักขาบอันจาเหตุฉันใดข้าก็ตายไปได้ปีหนึ่งแล้วจึงก้มมาปันหือข้าได้กินข้าวน้อยหนึ่งในวันนี้จา ในเมื่อพามผู้เป็นป่อฝันหันฉันนี้แล้วต้องวันลุนนั้นมาพามผู้เป็นป่อก็จึงเรียกหามายังข้าใจผู้อันหือไปรักษา อุปถากลูกมันนั่นว่าดูราข้าใจกูฮือมึงไปรักษาอุปถากลูกกูด้วยข้าวน้ำโภชนาอาหาร ยังน้ำตอนหมากบิงปูยาน้ำอาบน้ำสวยนาไม่สีฟันว่าอันดังรือมึงปล่อยเบาไปส่องหือได้กินนั่นจาในกลางคืนเมื่อวันวานี้ ลูกกูก็มาฮือกำฝันแก่กูว่าดูราป่อเฮยข้าก็ตายไปได้ปีหนึ่งแล้วป่อก็บอกปันเขากินสักวัน จึงก้อมจังมาปันข้าหือข้าได้กินข้าวในวันเดียวนี้น้อยหนึ่งแลมันก็มาสำเดียงอือกูฝันว่าดังนี้ มีกาว่ามึงเบาไปปันหือลูกกูกินอันจาข้าใจผู้นั้นจึงกล่าวว่าข้าแด่เจ้ากูข้าก็หากกะตำตามกำแห่งเจ้ากูเตเล ข้าก็เตียงเปียงยังเขานำโภชนาอาหารไปส่องหือจูวันจูยามเบาหือขาดสายสักวันสังยามแล เต่าว่าในวันวานี้ฝนก็ตกน้ำก็นองข้าจักข้ามไปก็เบาใดข้าก็ยังอยู่ยามน้อยหนึ่งแล้วตัดกาลายามนั้นยังมี เจ้าภิกขุตอนหนึ่งก็มารอดริมน้ำตีนั้นข้าจึงเอาเข้าส่วนอันนั้นใส่บาตรแล้วก็อุทิศหยาดน้ำฝากนาบุญไปหา ยังลูกแห่งเจ้าแล้วเมื่อกลางไหนเจ้าวันวานี่แลพราหมณ์ผู้นั้นได้ยินกำมันนั้นก็จึงได้กล่าวว่ากูฮือควันไปอยู่รักษาอุปถากด้วยข้าวนำโภชนาอาหาร แก่มันผู้ตายไปนั้นพามันว่าได้ปีหนึ่งแล้วปล่อยว่าเบาได้กินสักวันอันจาดังข้าใจผู้นี้เบาไปรอดวันเดียวจึงได้เอาเข้าสวนนั้นตานใส่บาตรแล้ว จึงจังได้กินว่าอันร้อยว่ามันไข่ฮือกูไปอุปถากพระพุทธเจ้าพึงมีจาเล พามก็ข้านิ่งใจดังนี้แล้วจึงจังมาเรียนเอายังขันเข้าตอกดอกไม้ลำตีนตั้งหลายม้วนพร้อมแล้วก็เข้าไปหาพระพุทธเจ้า ก็ไว้ด้วยสัจจาการวะควบยำเยียงแล้วก็ถามว่าพันตีภากาวาข้าแด่พระพุทธเจ้าดังว่าโปก็ดีเมก็ดี ลูกหลานญาติพี่น้องก็ดีและตายไปแล้วได้ปีหนึ่งก็ดีผู้อยู่ภายหลังนั้นไปส่องเขานำโภชนาอาหารผ้ามันปีหนึ่งก็ดี สองปีสามปีก็ดีก็ยังจังได้กินข้าวพวนอยู่ภายหลังนั้นจาขอสัพพัญญูพระพุทธเจ้าจึงเทศนาแก่ผู้ข้า เมื่อนั้นพระพุทธเจ้าจึงเทศนาว่าพราหมณ์มีดูราพราหมณ์มันว่าควันตั้งหลายฝูงตายไปมึนนานแล้วผู้อยู่ภายหลังนั้น ไปส่องเขาฮือทุกวันว่าได้ร้อยปีปันปีก็ดีก็เบาเป็นพระโยชนาสังเลพี่ว่าจังมักฮือเป็นบุญเป็นกุณ แก่เขาฝูงอันตายไปนั้นเต่ามีอันหือตานหยาดน้ำอุทิศาฝากนาบุญไปหาเขาจึงเป็นพระโยชนะแก่เขาได้ พระพุทธเจ้าเทศนาดังนี้แล้วส่วนว่าพราหมณ์ผู้นั้นมันก็ได้ฟังธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าเต่านั้นแล้วก็มีใจใสศรัทธา ในคุณพระตถาคตาก็ได้สั่งอำลาไว้พระพุทธเจ้าโดยอันครอบยำเยียงแล้วก็ปอกขึ้นสู่เรือนแห่งตนแล้วก็มีใจมักไข่ฮือตาน ยังวัตถุหลายภาการต่างๆก็มีแลพามก็มาตกเตียงยังพาจีวาราอัฏฐาปาริขันว่าได้ร้อยกุมแล้วก็จื้อสัมมา ตกเตียงยังเข้านำโภชนาอาหารบูรามูลเลี้ยวกันถึงวันลุนนั้นก็มือนิมนต์พระพุทธเจ้าภิกขุสังฆาตั้งหลาย มาสู่เรือนแห่งตนเลี้ยวก็บูชาตานยังเข้านำโภชนาอาหารอันพานีตก็ซ้ำฮือพาจีวาราว่าได้ร้อยกุมฮือเป็นตาน พามก็มาตกเตียงหยาดน้ำอุทิศาส่วนบุญไปหายังลูกใจแห่งตนเลี้ยวเมื่อนั้นพามผู้เป็นป่อก็ได้หันยังสีสัมปติแห่งลูกแห่งตนฉันนั้นก็เรียกว่าลูกกูได้พ้นจากทุกข์แล้วแล ได้ถึงสุขว่าอันพามก็มาซอกเสินย่องยอกุลเกพระพุทธเจ้าภิกขุสังฆาตั้งหลายก็บอกเหตุอันตนได้หันยังสีสัมปติแห่งลูกตน เกพระพุทธเจ้าหันเลพระพุทธเจ้าก็ตีสนาไปไปนาวาสังคูตินังมหาพลังสุขังวิปากูยาวานิปานามุตตามังดังนี้แล อาทาในกาลาเมื่อนั้นพระพุทธเจ้ากล่าวว่าดูราพามอันว่าฮือตานเกสังฆาตั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นพระทาน มีพลานิสงมากนักอาจจังนำเอายังสัตตาปุกาลายิ่งใจตั้งหลายได้ถึงสุขสามประการสุงันมีนิพพานเป็นยอดตราบต่อเต้าเข้าสู่นิพพานจาเล พระพุทธเจ้าก็เทศนาแก่พราหมณ์ดังนี้แล้วเมื่อนั้นพราหมณ์ก็ได้ฟังยาราสาธรรมเทศนาพระพุทธเจ้าเต่านั้นแล้วก็มีใจอ่อนน้อมก้อมจู ยังบุญกุลเกี่ยวสามประการแล้วก็ซอกเสินยกยอยังบุญคุณพระพุทธเจ้าว่าอาหูวตาด้วยมีแต่แล อันว่าตานี้แก่นเป็นบุญคุณแก่ควันและตีวดาตั้งหลายอันเกิดมาในโลกนี้แลอันว่าตานี้แก่นเป็นดังรอมและเงา ไปกับตามอย่างปูการาตั้งหลายเตเลเป็นดังพามตานไปหาลูกแห่งมันพวนตายไปสิ่งจีราการนานนักไปลุนปล่อยใดหือตานจอมมากนักโดยเตจานาบุญนั้นนั้น ก็ได้เมื่อเกิดในจันฟ้าสวรรค์ที่ว่าโลกได้สวยสัมปติติบอันมากนักก็มีแล พราหมณ์ผู้นั้นกล่าววันนั้นนายังอานิสงส์ตานแห่งตนเต่านั้นแล้วก็มีใจจำจินยินดีมีเสียงสาธุการก็มีวันนั้นแล สถานว่าพระพุทธเจ้าก็นำมายังธรรมเทศนาเต่านี้แล้วเจ้าก็สำแดงอย่างสัจธรรมสี่ประการ คือว่าทุกขสัจจะสมุทัยสัจจานิโรธาสัจจามัคคสัจจาดังนี้แล ในเมื่อแล้วสัจจาสี่ประการดังอันส่วนว่าพราหมณ์ผู้นั้นก็ได้สดับรับฟังอย่างรสธรรมเทศนาพระพุทธเจ้าเต่านั้นแล้ว ก็ได้ถึงโสตาปัตติผลาตั้งอยู่ตราบต่อเต้าอายุแห่งตนก็มีวันนั้นแล ขียาสังวันนานาวิเศษจาห้องเหตุยังทำอานิสงส์น้ำนองตั้งแต่เก้าถึงปลาย ก็ได้วันนานากล่าวยังอานิสงส์ตานจอมคอนสีก็สำริดที่สารจาบุรมนกาลากุลเต่านี้ก่อนแล